สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของผักแปม จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ผักแปมเป็นหนึ่งในพืชสมุนไพรไทยที่อยู่ในวงโสม มีลักษณะเป็นไม้พุ่มสูงประมาณ 1-2 เมตร กิ่งก้านอ่อนจะเป็นสีเขียว มีหนามกระจายอยู่ทุกส่วนของลำต้น ใบยาว รี รูปไข่ ขอบใบหยักคล้ายฟันเลื่อย ปลายใบแหลม แต่ละก้านใบแยกเป็นใบย่อย 5 ใบ ทางภาคเหนือนิยมรับประทานใบอ่อนและยอด เป็นผักสดแกล้มกับลาบ หรือทำเป็นแกงอ่อม มีรสชาติฝาดขมเล็กน้อย ทางการแพทย์พื้นบ้าน ใช้ใบอ่อนและยอดแก้วัณโรค บำรุงร่างกาย รักษาอาการอ่อนเพลีย รักษาเลือดคั่งในแผลฟกช้ำ รากและเปลือกต้นใช้บำรุงร่างกาย แก้ปวดหลังปวดกระดูก รักษาโรคเบาหวาน รักษาอาการผอมแห้งแรงน้อยนะคะ มีรายงานการศึกษาวิจัยเบื้องต้นในหลอดทดลองพบว่า ส่วนต่างๆของผักแปม แสดงฤทธิ์ในการต้านออกซิเดชันได้ดี โดยเฉพาะรากและใบอ่อน แสดงฤทธิ์ที่ดีมากในการต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการเกิดออกซิเดชันของเซลล์สมองหนู และแสดงฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์อะเซทิลโคลีนเอสเตอเรส ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเกิดอัลไซเมอร์ นอกจากนี้การศึกษาในสัตว์ทดลองพบว่า สารสกัดน้ำของใบผักแปม แสดงฤทธิ์ต้านการวิตกกังวล ต้านอักเสบ และแสดงฤทธิ์ในการส่งเสริมความจำและการเรียนรู้ในสัตว์ทดลอง และเมื่อศึกษาความเป็นพิษเฉียบพลัน ในสัตว์ทดลองพบว่า สารสกัดน้ำของใบผักแปม ไม่แสดงความเป็นพิษนะคะ ในใบผักแปมมีสารกลุ่มฟีโนลิกและฟลาโวนอยด์ในปริมาณที่สูง เมื่อศึกษาเพิ่มเติมพบว่า สารสำคัญที่แสดงฤทธิ์ต้านออกซิเดชัน ดังนั้นผักแปมซึ่งเป็นผักพื้นบ้านของประเทศไทย จึงน่าจะเป็นสมุนไพรที่มีศักยภาพในการที่จะพัฒนา เพื่อใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์และเภสัชกรรม โดยเฉพาะในด้านการต้านออกซิเดชัน ส่งเสริมความจำและการเรียนรู้ต่อไป ซึ่งอย่างไรก็ตามการนำสมุนไพรซึ่งเป็นสารจากธรรมชาติไปประยุกต์ใช้นั้นจำเป็นต้องมีการควบคุมคุณภาพ เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบสมุนไพร กระบวนการผลิต และผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป โดยเฉพาะการกำหนดมาตรฐานและการทดสอบความเป็นพิษ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนั้น มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการใช้นะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ